ผิดหวัง
เป็นไงบ้างครับมาร่วมงานเราวันนี้
ยินดีมากครับ แล้วก็พยายามจะแต่งแต่งเสื้อผ้าให้เข้าธีมครับ ก็เป็นก็เบาๆไป
นะ ยากไหมคะวันนี้คุณเก่ง
อ่า ยากนิดนึงครับ เพราะเป็นสีสีโทนเดียวนะครับ
อ๋อ
นี่นี่ยาก
โอ้
นี่ยากแล้วใช่ไหมเออ
แต่ยากแต่วันนี้เก่งจัดเต็มมากนะครับผม
นะคะ
เป็นไงบ้างวันนี้หล่อเลยสงกรานต์
ดีฮะจริงๆเราเรามีทีมของเราด้วยนะ อันนี้มันเป็น Glossy Black นะฮะ
ค่ะ
เราก็ Glossy เหมือนกัน
ก็เสียอะไรฮะ
Godzilla ครับผม
ครับผมเชิญไปดูได้ข้างบนเลยครับโอ้โห
ครับ
เดี๋ยวนี้สงกรานต์เริ่มตลกขึ้นแล้วนะ
เก่ง
นะอ่ะน้องนนท์เป็นไงครับวันนี้หล่อเลย
น้องนนท์ล่ะคะ
ดีครับพี่
ดี
สบายดีนะครับผมวันนี้
ครับ
เชียร์ใครเป็นพิเศษไหมศิลปินที่มาร่วมงานกับเรา
เชียร์เชียร์ก็ เชียร์ทุกคนครับ
เชียร์ทุกคนเลย
เรียนทุกคน
นะครับผมนนท์โอเคนนท์ตื่นแล้วนะ
ผม กึ่งกึ่ง
กึ่งกึ่งอยู่นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวไปเจอกันในงานแล้วกันนะครับขอเสียงดังให้เก่งพิชาสงกรานต์นะครับ
มากครับ
ฉันบอกเลยว่าศิลปินคนต่อไปเนี่ยฉันบอกกันเลยทีเดียว
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเขาสวยกับฉันมากจริง
มาเต็มมากๆเลยนะครับเอาล่ะขอเสียงดังให้นะครับพี่จีนกฤษฎิ์นะครับและพี่อารยาอินทราสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ๆเห็นไหมฉันบอกแล้ว
มาเต็มจริงๆวันนี้มากันเป็นคู่มากันเป็นแบบโอ้นะจัดเต็มเป็นไงบ้างครับวันนี้
กับ เอ็ม วี
นะ
จะเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี แค่อยากจะขอ
เออ
มาร่วมงานแบรนด์ มิวสิกอวอร์ดรู้สึกไงบ้างคะ
อ่าเป็นครั้งแรกที่มากับแฟนคลับแล้วก็มีโชว์อะไรพิเศษ
ค่ะ โอ้
มีโชว์พิเศษด้วยวันนี้
เออ
เดี๋ยวได้รอติดตามกันนะครับผมอ่ะพูดถึงแฟชั่นวันนี้หน่อย Glossy Black เป็นไงครับผมสเก็ตชุด
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นตอน
บอกเลยว่าฉันชอบกระเป๋าของพี่จีนมากเลยอะเออเนี่ยนะคะ
อ่ะ นะครับ ระเบิดความสนุกเอาวันนี้เดี๋ยวมีโชว์พิเศษในงานด้วยนะครับตอนนี้ขอเสียงดังนะครับให้พี่จีนกฤษฎิ์และพี่อารยาขอบคุณครับนะครับนี่มากันเป็นคู่นะครับคู่นี้ถือว่าเป็น fashionista ตัวจริง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ